มาดูความเคลื่อนไหวในแวดวงประกันชีวิตกันบ้างนะคะ
ค่ะ
จากทางไทยพาณิชย์และ เอฟ ดับเบิลยู ดี ค่ะ โดยไทยพาณิชย์และ เอฟ ดับเบิลยู ดี นะคะ ได้ฉลองความสำเร็จ ห้า ปี เปิดตัวประกันยิ่งอยู่นานยิ่งพิเศษค่ะ พร้อมกันนี้มีการดึงคุณตู่ภพธรนะคะ มานั่งแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ โดยทางคุณปรมาสิริมโนละไม้ รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานเจ้าที่บริหาร กลุ่มธุรกิจประกัน ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ เปิดเผยนะคะว่าธนาคารไทยพาณิชย์และ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิต ฉลองความสำเร็จ ห้า ปี ในการเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ ที่ร่วมส่งมอบความคุ้มครองชีวิตและสุขภาพ จนสามารถครองตำแหน่งผู้นำธุรกิจประกันชีวิตอันดับหนึ่ง ในช่องทางการจำหน่ายผ่านธนาคารมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ ได้ส่งมอบความมั่นคงในชีวิต รวมเป็นผลประโยชน์ทั้งสิ้นกว่า แปดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทค่ะ และเนื่องในโอกาสพิเศษนะคะ ฉลองความสำเร็จครบรอบ ห้า ปี ธนาคารไทยพาณิชย์และ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิต จึงได้เปิดตัว ประกันยิ่งอยู่นานยิ่งพิเศษค่ะ ได้แก่ประกัน Triple Seven หรือว่า เจ็ดสิบเจ็ดทับเจ็ด ประกันคุ้มครองมั่งคั่ง แปดสิบห้าทับแปด และประกันมรดกมั่งคั่ง เก้าสิบทับเก้า พร้อมกับเปิดตัวพรีเซนเตอร์ คุณตู่ภพธรค่ะ ศิลปินนักแต่งเพลงและครอบครัว แต่งเพลงพิเศษนะคะ ยิ่งอยู่นานยิ่งพิเศษ ตอกย้ำความตั้งใจของสององค์กรค่ะ ที่เดินหน้าสนับสนุนคนไทยนะคะ วางแผนชีวิตระยะยาว ด้วยประกันชีวิตสะสมทรัพย์ระยะยาวค่ะ
ไทยพาณิชย์กับ เอฟ ดับเบิลยู ดี นะคะ ห้า ปีแล้วนะคะที่เราจับมือกันนะคะ ดูแลลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ แล้วก็คนไทยทั่วๆไปนะคะ เรามีความเชื่อมั่นว่าการวางแผนทางการเงินที่ดีนะคะ จะทำให้คนไทยแข็งแรง แล้วก็จะทำให้ประเทศไทยแข็งแรงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะในโอกาสครบรอบ ห้า ปีแบบนี้นะคะ เราก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ ในซีรีส์ เจ็ดแปดเก้า นะคะ ซึ่งซีรีส์อันนี้นะคะ เรามีกรมธรรม์ให้เลือกนะคะ แบบประกันให้ลูกค้าเลือกถึง สาม แบบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่ชำระเบี้ย เจ็ด ปีนะคะ คุ้มครองถึงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าชำระเบี้ย แปด ปี คุ้มครองถึงอายุ แปดสิบห้า และก็ชำระเบี้ย เก้า ปี คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบ ค่ะ ทั้ง สาม แบบนี้นะคะ ไม่ต้องตรวจสุขภาพ และมีเงินคืนสูงทุกปีค่ะ
สำหรับประกันยิ่งอยู่นานยิ่งพิเศษนะคะ สมัครง่ายค่ะ ไม่ต้องตรวจสุขภาพ พร้อมกับรับสิทธิพิเศษ ห้า ต่อนะคะ ต่อที่ หนึ่ง ก็คือรับเงินคืนสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าเบี้ยประกันภัยปีแรกรายปีนะคะ และต่อที่ สอง ค่ะ แบ่งชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือน เมื่อชำระด้วยบัตรเครดิตไทยพาณิชย์ ส่วนต่อที่ สาม นะคะ รับสิทธิพิเศษกับบริการ เอฟ ดับเบิลยู ดี MyWell และต่อที่ สี่ ลุ้นรางวัลฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แพ็กเกจและอื่นๆกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ รางวัลนะคะ รวมถึงต่อที่ ห้า ค่ะ รับบัตร Priority Pass อายุ หนึ่ง ปี สนใจติดต่อได้นะคะ ผ่านทาง เอส ซี บี ทุกสาขาค่ะ
เป็นอีกหนึ่งความคุ้มครองที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ จากทางด้านของไทยพาณิชย์ค่ะกับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตนะคะ